เรือนนี้เองหรอกหรือ
ไม่ได้มาดูเสียนาน ทรุดโทรมไปมากทีเดียว
ตั้งแต่คุณนายที่เรือนนี้เสียไปก็ไม่มีคนมาอยู่อีกเลยขอรับ ผ่านไปนานเป็นสิบปีสภาพก็ย่อมเสื่อมโทรมไปธรรมดาขอรับ
ข้าจับงูได้แล้วพี่แถน จะให้ข้าทำอย่างไรดี
เอ้า จับมาได้ก็ตีให้ตายสิวะ จะปล่อยให้หลุดไปฉกคนในเรือหรือไง
เดี๋ยวก่อนนายท้วม
ขอรับไต้กง
ปล่อยเจ้างูนี่ไปเถิด
ปล่อยไปหรือขอรับ
งูมันก็ต้องรักชีวิตของมัน ไปตีมันตายก็เป็นการสร้างบาปกรรมเปล่าๆอาแทน
แล้วจะให้ทำเช่นไรล่ะขอรับ เรือนนี้ก็รก ขืนปล่อยไว้ ประเดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะเข้ามาอยู่กันอีกนะขอรับ
อืม จริงที่อาแถนว่า เรือนนี้ถูกทิ้งร้างไว้นาน ย่อมจะมีพวกงูหรือสัตว์อันตรายเข้ามาอาศัยอยู่ แต่หากจะตีมันให้ตาย ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ถ้าเช่นนั้น คุณพี่จะทำสิ่งใดคะ
พี่อยากจะปรับปรุงเรือนนี้ขึ้นมาเสียใหม่ ระวังนะจ๊ะน้อง เป็นอย่างไรบ้างน้องรำเพย
น้องไม่คิดเลยนะคะ ว่าปรับปรุงเรือนใหม่แล้วจะสวยงามได้ถึงเพียงนี้
แล้วน้องรำเพยชอบเรือนนี้หรือไม่
น้องต้องชอบสิคะ คุณพี่อุตส่าห์ปรับปรุงให้ทั้งที
งั้นหรือ แล้วถ้าหากพี่บอกว่า พี่ตั้งใจจะยกเรือนนี้ให้น้องเล่า
ให้น้องหรือคะ
พี่มีทุกวันนี้ได้เพราะท่านขุนเป็นผู้ให้ แต่พี่ไม่เคยมีสิ่งใดจะมอบให้น้องได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพี่เลย พี่จึงคิดอยากจะมอบเรือนนี้เป็นของขวัญให้น้องลำเพย
คุณพี่
ได้โปรดเถอะนะน้องลำเพย ได้โปรดรับเรือนนี้ไว้เถิด พี่ตั้งชื่อเรือนนี้ว่า เรือนดอกเหมย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงดอกไม้งาม ที่พี่รอวันชื่นชมเช่นน้องลำเพย
แค่คุณพี่สัญญากับน้อง ว่าจะไม่มีใครมาเป็นเจ้าของเรือนนี้อีก น้องก็ยินดีแล้วค่ะ
พี่สัญญาน้องลำเพย พี่จะไม่ให้ใครเป็นเจ้าของเรือนนี้อีก นอกจาก แม่ดอกเหมยของพี่เพียงคนเดียวเท่านั้น
ไม่มีคำว่าแพ้แม้แต่ความรักยากเย็น เพียงใดจะไม่มีวัน เลิกราต้องเป็นของ